สวัสดีครับญาติธรรมวันนี้ก็ <coughs> สั่งของมาอีกแล้วเป็นเครื่องตัดหญ้า อันนี้ของ เครื่องตัดหญ้า เรียบร้อย ไม่มีอ่ะ เนี่ยแว่น แว่น แถมแว่นมาด้วยแว่นก็โอ้โห โอเคของแถม ถุงมือ หนึ่งคู่ แล้วก็ ตัวชาร์จ ใบตัดหญ้าใบเล็กเล็กจริงๆหกอัน พลาสติก อืม แล้วก็ ใบตัดหญ้าแบบอันนี้ ฝ่ามือหนึ่งไม่ถึงฝ่ามือ แล้วก็ใบตัดหญ้า นี่อีกสองอันกลมๆฝ่ามือหนึ่ง อุ้ย มันอันนั้นหกอันนี้ นี้โอ้อีก อีกหกเป็นสิบสอง เอาเอาไงเอา
เงา
อะไรขนาดนั้น
โอ้ย
นี่ฮะ นี่วิธีการใช้ ถือว่ามันไม่เครื่องใหญ่และเครื่องเล็ก ก็เกาะ ก็ตัวประกอบมัน เครื่องใหญ่เครื่องเล็ก นี่ ไปทานซูเมอร์ โมเตอร์หนังกันเนี่ยมอเตอร์น้อย ยาวสุดได้แค่นี้ ก็แต่หนักหัว หนักหัว ดูไม่ค่อยจะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะแข็งแรง อืม เพราะว่านะมอเตอร์มันหนักอันนี้มันหนักหัวเนาะ อันนี้ก็ใส่ อึ๊บ
หนาวจริงๆหนาวก็หนาวเล่น
อืม
ๆโอ้ย โอ้ย
อืม มันก็ปรับที่จับ ปรับระดับ อย่างเงี้ยเออก็ได้โอเคอยู่นะ อืม แต่มันมันมันเออมันหนักหัว แต่ มันหนักหัว โอเคมันหนักหัวอยู่มันจับได้อยู่แต่มันเบาปลายดิ มันเบาต้นแล้วกดที่กด กดแล้วก็มีที่ล็อกด้วย เออล็อกได้ปึ๊บปึ๊บ โอเคละ ก็ มีที่กัน กันให้ มัน มอเตอร์ตัวน้อย มีที่เปิด เตอร์ตัวใหญ่ตัวน้อย อืม มันประกอบปั๊บ ใส่ไปด้านใน ใส่นี่แล้วก็บิด อืมจะมี อืมก็บิด ลงผม มันใส่แบบเฉียง จะมีลายใส่เงี้ย
แป้งทาทั้งตัวเลย
ตัวน้อยน้อยหมดเลย
ทำ
ปึ๊บปึ๊บ ก็เอาที่ใส่ ก็ ทดลองสักใบ ใบนี้เลย อืมก็จะมีเล็ก รอยมัน ดูบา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  มันเกี้ยงมีน็อต มันจะมีน็อตมาล็อก มันเป็นการชน น็อตล็อกอะไร ใส่สุด อืมแล้วก็บิด ปั๊บอืม เนี่ยมันใส่ตรงก่อนแล้วก็บิดปึ๊บอืมกดลงไป มันจะได้การตรงนี้ได้ ออกมาแบบนี้ ก็ คำมีน้อยตัวนี้มาให้ทำไม ว่าตรงไหน อ๋อ น่าจะมาใส่หัวตรงนี้ อืมนี่อืม น่ามาใส่หัว
ไอ้ดวงนี่ดูเหมือนว่าไม่แก่ใหญ่ดวงนั้นว่ะ
อะไรนะ
ดวงไฟดวงเนี่ย
ไม่มันเปลี่ยนหัวไหม มันเปลี่ยนหัวไหมหนูใช้สิบสองโวลต์อันนั้นมันใช้ไฟไฟบ้าน นี่ใช้ใช้ไฟแบต แล้วก็ใส่เออน็อตใส่ตรงนี้ ไม่ถึงไม่ใช่ ใส่บนนี้อ่ะ ใส่ข้างล่างนี้ อืม ตรงนี้แล้วก็บิด ล็อกไม่ให้มันเคลื่อน อืม ใช่แล้ว เล่นมอโต้ตัวน้อยเท่ากำหมัดเราเล็กกับกำเออเล็กกับกำหมัดหน่อย กำปั้นหน่อย ได้แล้วก็ หูพลาสติกน่าจะดูแล้วมันใช้งานตะบี้ตะบันคงจะไม่ได้เรื่อง อ่าถ้านอนย่านอนได้อยู่ อืม โอ้ ตัวน้อยโคตร มันก็บิด เนี่ย ไม่การชน แล้วก็ ปาดไปไหนกะ
อะไรแล้วน่ะ
โอ้ย วุ่นวายเนี่ยที่ไม่ได้มาก็มาเนี่ยโอ้โห
ก็อาบน้ำเสร็จแล้วอ่ะ
เนี่ย การชนตัดปืด ถึงตัดหญ้าน้อย น้อยจริง น้อยจริงๆโอ้ เดี๋ยว น้อยน้อยน้อยปื๊ด นึกมันจะเครื่องใหญ่ น้อยจริง มันตัดหญ้าในสวน ให้แบต ยี่สิบ ยี่สิบก้อน
กินก็ไป
เออนะครับ นี่ อันนี้ก็อันนี้ปรับปรับระดับได้ไหม กดเออกดหัวแล้วปรับระดับได้ แต่ตัวน้อยนี่ระดับได้ แบบนี้ อ่าเออก็ท่า โอ้ ตัวน้อยน้อย อืม ก็เข้าท่าอยู่ครับ โอ้แรงอยู่แล้วเนี่ย ทำไปเล่นไป โอ้
เองก็เองเองเอง
อืมโอ้โหแรงอยู่ครับ เหมาะสำหรับ คนที่ไม่ชอบเรื่องใหญ่ๆ โอ้แรงแรงอยู่ โอเคเลย ขนาดสั้นๆก็ได้ สั้นเกินก็เมื่อยหลัง สั้นสุดได้แค่นี้ นี่ โอเค โอเคการชนพอได้อยู่ เดี๋ยว มันตัดยานี้ แน่จริงๆ โครงการหนักๆไม่ได้ต้องการแบบเบาเบา อุ้ย ผ่าน สิบก้อนโอเค อันนี้รู้ละ มันมีแบตมีเก็บของก่อน ใบพัด มันมันน่าจะใหญ่กว่านี้สักน้อย มันเล็กไปหน่อย มีใบให้พลาสติกสิบสองใบ ให้สามแล้วก็ มีแว่นตาแล้วก็ถุงตัด ตัดหญ้าเลย อืม
Cho nó hay là đi lấy đồ ơ bài hòm
เล็กจริงๆ นี่ไงมีแบตเตอรี่เหรอ
Nó đi mà ông mà
อ๋อนี่น่าจะเป็น ที่สขานะ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ สองก้อนว่ะ ว้ายไม่ใช่แบตเตอรี่ เอาใหม่